นะครับในฐานะตัวแทนทีม มั่งมีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในเรื่องของการรำถวายพ่อปู่เมื่อสักครู่ นะครับ ก็ขอบคุณทีมมั่งมีจริงๆ ที่คำนึงเห็นถึงศิลปวัฒนธรรม อีสานในช่วงสงกรานต์นี้ด้วยเนาะ ปีนี้เราไม่ได้ฉลองสงกรานต์นะครับ เนื่องจากภาวะโควิดนะฮะ แต่อย่างน้อยเราได้สืบสาน นะครับ โดยทีมมั่งมีเนี่ยได้เห็นว่าการที่ ให้เด็กๆในชุมชนมารวมตัวกันมีครูบาอาจารย์คือย่าอาชีเนี่ยบางครั้งผมเรียกว่าหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมคือขำๆนะครับ มาสอนศิลปะการรำ มาอบรมบ่มนิสัยนะครับ ให้เด็กๆมีความอ่อนโยน สามัคคีกันเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่สำคัญที่สุดคือครับ เด็กๆมีรายได้ในการกลับไปดูแลจุนเจือครอบครัวตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องขอบคุณทีมมั่งมีจริง ๆ ที่ ให้การสนับสนุน เด็กๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ ก็คือลูทีนแซด LZ เนี่ยนะครับบายมั่งมีนะครับ แล้วก็ซีนิเฟรก นะครับ ทุกท่านก็อยากให้ทีมมั่งมีหรือผมกับลุงพลป้าแตน นะครับ มีกิจกรรมดีๆ
ตอนนี้สัญญาณภาพอาจจะเบลอนะครับเพราะว่า
นะครับส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนนะครับ อันนี้คือเป็นการส่งเสริมรายได้ชุมชนนะ
ดูกันเยอะนะครับ กล้องอยู่นี่น่าจะไม่น้อยกว่า
ครับ ก็
30 ตัวนะครับ
สนับสนุนสินค้า
ตอนนี้นะครับ
นะครับ สนับสนุนสินค้าลูทีนแซด เซนิเฟรก นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คงเอาไว้ก่อนเพราะว่าเป็นงานของเขานะฮะ นะอีกตัวหนึ่งก็วางไว้ก่อน อันนี้เป็นงานของเขา เพราะฉะนั้นเหลียวไปดูเองแล้วกันนะครับทีนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็รู้สึกดีใจที่เป็นตัวแทนนะลุงพลครับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกจะมีงานกับนักข่าวนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวคงสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้ลุงพลได้พูดอะไรบ้างนิดนึงนะครับ
ก็สำหรับลุงพลเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับทาง
ปิดข้างปิดข้าง
ทีมลูทินแซดนะครับบายบังมีนะครับ ที่มอบกิจกรรมนะครับให้กับเด็กๆนะครับ ได้มีส่วนร่วมนะครับ ในการรำถวายปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ก็ คงจะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับ ให้กับเด็กๆ แล้วก็ ทางชาวบ้านนะครับ แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ ได้มีกิจกรรมนะครับ ร่วมกันนะครับ การรู้รักสามัคคีนะครับ การอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะนะครับ ก็จะมีความสามัคคีเป็นหลักนะครับ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งลุงพลเองก็เป็นจิตอาสาท่านหนึ่งนะครับ ที่ พยายามที่จะผลักดันนะครับ ให้สังคมของชุมชนเล็กๆนะครับ ให้เกิดความ รู้รักสามัคคีนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่คณะนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะครับ ในตำบลกกตูมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผลิตภัณฑ์ ลูทีแซดนะครับ บายมั่งมีนะครับ แล้วก็ซีนิเฟล็กนะครับ
นี่นิดนึงขอนิดนึง
ซึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์นะครับทาง ของลูทินแซดนะครับ บายมั่งมีนะครับ ได้มอบสิ่งดีๆนะครับ ให้กับยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับสิ่งดีๆนะครับ ไป เรียกได้ว่าไปช่วยเสริมนะครับ ให้ร่างกายเรา ดีขึ้นนะครับ ตามลำดับ อันนี้ก็เป็นอาหารเสริม2อย่างนะครับที่ทางลูทีนแซดนะครับ
ใช่ลุงพูดตรงนี้มา
แล้วก็ซินิเฟกนะครับ เกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับ อันนี้ผมคนลองดื่มดูแล้วนะครับ เราสามารถผสมใส่น้ำนะครับ หรือว่าน้ำแก้วหนึ่งนะครับซินิเฟก1ช้อนนะครับ ผสมแล้วก็เขย่านะครับจิบกินเหมือนกันเหมือนกับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เมื่อวานลุงพลก็ลองผสมดูแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าต่อยอดวิธีการดื่มให้มันเข้ากับ อุปนิสัยของแต่ละคนนะครับ เราชอบอะไรเราใส่อย่างนั้นเข้าไปนะครับ
ใส่น้ำผลไม้ได้ไหมครับ
ใช่ได้ครับ ใส่นมเปรี้ยว
นม ได้หมดเลย
ก็ได้ จืดได้ครับ
ใส่แอลกอฮอล์ไม่ดีนะครับอย่าไปใส่แอลกอฮอล์นะครับ
ก็ คงไม่ได้ครับ ถ้าใส่แอลกอฮอล์เพราะว่าอาหารเสริมพวกนี้มันก็จะด้อยลงไปนะครับใช่ครับคุณภาพก็จะด้อยและเสื่อมไปนะครับ
นะ คุณภาพเสื่อมลง
ก็เป็นน้ำเปล่านะครับ แล้วก็นมน้ำผลไม้
ไม่ควรจะเป็นอุณหภูมิสูง
ครับ
อุณหภูมิปกติ
ครับ
นะครับนิดหนึ่งนะครับ
ก็ข้างในมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เมื่อวานนี้ลุงพลก็ได้ทานแล้วนะครับนี่ครับมันจะมีช้อนนะครับ
อ๋อนี่แล้วนี่แกะแล้วนี่แกะแล้วด้วย
นี่ครับ นี่คือ1ช้อนนะครับ1ช้อนผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นซิปรูดนะครับ หลังจากแกะแล้วเราก็รูดนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับในกล่องเหมือนเดิม
แล้วถ้าผมจะตักมากกว่า1ช้อนได้ไหม
ได้ครับถ้าต้องการความเข้มข้นนะครับ
ได้นะ นะครับ
สำหรับคนที่มีสภาวะ กระดูกและข้อนะครับ ที่มีอาการนะครับ แสดงอาการแล้วก็ให้เพิ่มปริมาณได้นะครับ แล้วส่วนผสมส่วนประกอบต่างๆ ก็อยู่ที่ข้างกล่องนะครับ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็จะเป็น